สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่
ศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ซึ่งจังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้นะครับ ก็มีชนเผ่าอยู่ชนเผ่าหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ประจำจังหวัด
นั่นก็คือชาวไทยทรงดำ
หรือเล่าส่งค่ะ
ชาวไทยทรงดำ มีถิ่นฐานเดิมอยู่ในแคว้นสิบสองจุไท ปัจจุบันคือด้านตะวันตกเฉียงเหนือของเวียดนาม ภายหลังต้องอพยพไปยังพื้นที่ต่างๆ รวมถึงในประเทศไทย ตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีและรัตนโกสินทร์ตอนต้น มาตั้งถิ่นฐานแรกที่จังหวัดเพชรบุรี ก่อนกระจายไปยังพื้นที่อื่นๆ ชาวไทยทรงดำมีวิถีชีวิตเรียบง่าย รักษาขนบธรรมเนียม ประเพณี และความเชื่อเหนียวแน่นมาตั้งแต่บรรพบุรุษ และนับเป็นชนกลุ่มใหญ่ที่เข้ามาอาศัยอยู่ในแผ่นดินไทย มานานมากกว่า 200 ปีมาแล้วครับ
วันนี้นะคะกลุ่มของเราได้จัดทำโครงการขึ้นนะคะ เกี่ยวกับสืบสานศิลปวัฒนธรรม การแต่งกายของชาวไทยทรงดำณศูนย์วัฒนธรรม ไทยทรงดำเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
นี่นะคะเราก็มาพบกับวิทยากรของเราได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ พิทยาสีหอมครับ เจ้าหน้าที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำเขาย้อยครับ
พี่ปอนคะวันนี้พี่ปอนช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของที่นี่ได้ไหมคะ
นะครับประวัติความเป็นมาของศูนย์วัฒนธรรมนะครับ ศูนย์วัฒนธรรมของเราก่อตั้งเมื่อปี 2549 นะครับ โดยแกนนำผู้ใหญ่บ้านและชุมชน นะครับ ช่วยกันก่อตั้งนะ พื้นที่แห่งนี้นะครับ พื้นที่ประมาณ 8 ไร่เศษ นะครับ ก่อตั้งมานะได้ระยะหนึ่งนะครับ เราก็ต้องมี การซ่อมแซมนะครับ เพราะว่าสิ่งปลูกสร้างของเราก็เริ่ม ทรุดโทรมตามกาลเวลานะครับ และคราวนี้มันมีปัญหาในเรื่องของงบประมาณที่จะมาซ่อมแซมนะครับ เราก็เลยยกศูนย์วัฒนธรรมเนี้ยให้กับเทศบาลตำบลเขาย้อยเป็นผู้ดูแลจนมาถึงปัจจุบันครับ
งั้นวันนี้นะครับพวกเราอยากจะลองเป็นชาวไทยทรงดำสักวันหนึ่งนะครับ
ให้พี่ปอนช่วยแปลงโฉมให้พวกเราหน่อยได้ไหมคะ
สาวเพชรตรีคนเดียวนี่เหลือแล้วไม่ยอดจะถืออ่อนล งว่าละคุณว่าละคุณ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สาวเพชรหลีคนเดียวนี่แหละจะเอาไว้และละผู้บ่าวบัวงามบ่าวบัวงามบ่าวบัวงามว่าละคุณว่าละคุณเอ๊ะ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  ยาแพ้ ยาแพ้พวกเขายาแพ้จะเสียแห่งแห่ละผู้สาวดอนตองว่าละคุณว่าละคุณเอ๊ะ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  สาวบ่ปะซบผมขี่งัวสาวบ่หัวละซบผมขี่จ้าง ดิ้นกระด่างละสะปักบ่ปิ่นว่าละคนจังว่าละคน เอ๊ะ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  อ่อนนะอ่อนอ่อนนะอ่อนอ่อนตั้งซ้ายพอมาเห็นหมาอ่อนตั้งขวาแล้วพอบ่าวเห็นมากอ่อนนะอ่อนอ่อนจนหลังหักผู้บ่าวป่าลักก็จะเอาไปเลยพ่อจุกมือก็จะเท่าพ่อเป็นเอ๊ะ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  เอามาจอยกันเด้อพี่น้องเด้อ รักษาวัฒนธรรมไทยทรงดำเขาเด้ เอ๊ะ เอ๊ะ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  เจือกันมาแล้วพระป้ากันอินแล้วพระสินละนอกแล้วพระของกันนาแล้วพระป้ากันลมสมน้ำหน้าแล้วผู้สาวจอมกำเอ๊ะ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  สาวทรงดำแล้วมาตามปอจูแล้วว่าหูอยู่ไหนไปเอาไปไปเอาไปเกี่ยวสาวทรงดำเฮ้ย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 
นะคะเราก็ได้แปลงโฉมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
เออพี่ปอนครับทำไมชุดพวกเราออกโทนสีดำกันหมดเลยอะครับ
นะครับชาวไทยทรงดำนะครับก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าทรงดำนะครับนิยมแต่งกายด้วยชุดสีดำนะครับผ้าที่ใช้เป็นผ้าฝ้ายทอมือนะครับแล้วก็สีที่ใช้ย้อมจะเป็นสีจากต้นคามนะครับหรือว่าผ้าย้อมคามเราจะย้อมจนเป็นสีดำแล้วนำมาตัดเย็บเสื้อผ้านะครับในส่วนของตัวผืนจะเป็นสีดำในส่วนของลวดลายจะเป็นสีแดงสีขาวสีเหลืองสีเขียวสีสีหลักนะครับ
และแต่ละชุดแตกต่างกันยังไงอะคะ
แต่ละชุดนะครับเราจะแยกตามประเพณีตามวาระโอกาสที่ใส่นะครับตามอายุนะครับอย่างเช่น5ชุดที่น้องๆใส่นะครับก็จะบ่งบอกถึงประเพณีวัฒนธรรมนะครับในการ แต่งกายในวันนั้นๆในโอกาสนั้นๆนะครับ
อย่างเช่นชุดเนี่ยค่ะ
อย่างนะครับชุดนี้นะครับเป็นชุดห้างนมนะครับเป็นชุดที่ผู้หญิงไทยทรงดำนะครับอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนนะครับอยู่กับสามีอยู่กับครอบครัวนะครับก็จะเอาผ้าสบายที่ปักขึ้นเองทำขึ้นเองนะครับมาห้างนมไว้นะครับเพื่อ
อย่างเช่นชุดของคนเนี้ยครับ
บ่งบอกถึง ความเป็นอยู่ที่สบายนะครับ แล้วก็ในปัจจุบันนะครับเป็นชุดที่วัยรุ่นสาวๆนะครับ นิยมใส่ในการ ดำเนินชีวิตนะครับ ในการประเพณีอินกรฟ้อนแคนนะครับ หรือว่าเป็นชุดที่นิยมของสาวๆนั่นเองครับ
และอย่างเช่นชุดผมเนี่ยครับ
นะครับ อย่าง2ชุดนี้นะครับ เนี่ย2ชุดนี้ของผู้ชายและของผู้หญิงนะครับ เป็นชุดของลูกเขยและลูกสะใภ้ไทยทรงดำนะครับ เสื้อตัวนี้เราเรียกว่าเสื้อฮีนะครับ มีทั้งเสื้อฮีผู้หญิงและเสื้อฮีผู้ชายนะครับ เสื้อฮีแบ่งเป็น2ด้านนะครับ ด้านสวมใส่ลวดลายน้อยนะครับ ผู้หญิงลวดลายจะอยู่ตรงหน้าอกนะครับ ผู้ชายลวดลายจะอยู่บนข้างลำตัวนะครับ ด้านในนะครับ ด้านใน นะครับ จะมีลวดลายมากนะครับ ประดับกระจกสวยงามนะครับ ด้านนี้เราจะไม่สวมใส่นะครับ เราเอาไว้คลุมหีบศพเวลาเสียชีวิตนะครับ สาเหตุที่เอาไว้คลุมหีบศพเวลาเสียชีวิตนะครับ เมื่อก่อนชาวไทยทรงดำนะครับ เวลาเสียชีวิตเราจะไม่มีโลงศพที่ใช้บรรจุศพนะครับ เราจะเอาศพนอนไว้บนแคร่นะครับ เราก็เลย เอาเสื้อฮีนี่แหละ ด้านที่มีลวดลายสวยงามเนี่ยออกมาคลุม ศพไว้เพื่อไม่ให้เกิดภาพที่ไม่น่ามองนะครับ เสื้อตัวนี้นะครับ ใครที่เป็นเขยไทยทรงดำ ถึงจะได้ใส่ ใครที่จะเป็นสะใภ้ไทยทรงดำถึงจะได้ใส่นะครับ การใส่นะครับ เราใส่เพื่อเคารพผีบรรพบุรุษ เพื่อเคารพผู้ที่มีศักดิ์สูงกว่า ผู้ที่จะสวมใส่ได้ต้องมีศักดิ์เป็นลูกสะใภ้หลานสะใภ้น้องสะใภ้นะครับ หรือผู้ที่มีศักดิ์ต่ำกว่านะครับ อันนี้เรียกว่าเสื้อฮีผู้หญิงและเสื้อฮีผู้ชายครับ
ครับ แล้วอย่างที่เหลือเนี่ยครับ
ครับ อย่าง2ชุดนี้นะครับ2ชุดนี้นะครับ เป็นชุดเรียกว่าชุดมาตรฐานเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ชาวไทยทรงดำเห็นที่ไหนรู้เลยว่าเป็นชาวไทยทรงดำนะครับ ผู้หญิงนะครับใส่เสื้อก้อมเป็นเสื้อแขนยาวคอตั้งนะครับ ติดกระดุม 11 เมตร 13 เมตร 15 เมตร มากที่สุดถึง 41 เมตรนะครับ นุ่งผ้าสิ้นลายแตงโมนะครับ พาดผ้าเปียวหรือผ้าสบายนะครับ เป้กระเหล็บ หรือสะพายกระเป๋าไทยทรงดำนะครับ ชุดผู้ชายนะครับ จะเป็นชุดเสื้อไทยนะครับ เป็นเสื้อแขนยาวคอตั้งนะครับ กระดุม 11 เมตร 13 เมตร 15 เมตร มากที่สุด 47 เมตรนะครับ จะยาวกว่าเสื้อผู้หญิงนิดหนึ่งนะครับ ใส่ส้วงก้อมนะครับ เป็นส้วงคล้ายๆส้วง กางเกงอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะก๊วย
กางเกงขาก๊วยนะครับ เป็นของชาวไทยทรงดำคาดฝักแอวหรือกระเป๋าของผู้ชายไทยทรงดำนะครับ พาดผ้าขาวม้านะครับ กระเป๋านะครับผู้หญิงเป็นคนทำให้นะครับผู้ที่จะมีสามีได้ ต้องเย็บผ้าเป็นทอผ้าเป็นย้อมผ้าเป็นนะครับผู้ชายจะมีภรรยาได้ต้องจักสานเป็นนะครับกระเป๋าผู้หญิงผู้ชายก็เป็นคนสานให้นะครับอันนี้คือเรียกว่าชุดมาตรฐานของชาวไทยทรงดำนะครับ
แล้วทำไมผ้าถุงของเราถึงไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ดูแปลกตา
นะครับในส่วนของผ้าซิ่นนะครับเดี๋ยวให้น้องยืนให้ดูนะครับในส่วนของผ้าซิ่นไทยทรงดำนะครับหันข้างนิดนึงนะครับผ้าซิ่นไทยทรงดำนะครับเราเรียกผ้าตัวนี้ว่าผ้าซิ่นลายแตงโมนะครับลวดลายจะเป็นลายทางลงนะครับมีสีฟ้าและสีขาวนะครับผ้าซิ่นประกอบเป็น3ส่วนนะครับในส่วนของหัวซิ่นนะครับในส่วนของดำๆด้านบนนี้หัวซิ่นตัวซิ่นมีลวดลายนะครับและตีนซิ่นเป็นขอบริบบิ้นด้านล่างนะครับ3ส่วนนี้มาประกอบกันถึงเรียกว่าผ้าซิ่นนะครับความหมายของซิ่นลายแตงโมนะครับซิ่นลายแตงโมตาใหญ่นะครับตาใหญ่หรือเส้นเดียวนะครับเส้นใหญ่นี้พูดถึงความอยู่ร่วมกันความสามัคคีนะครับตาคู่ นะครับพูดถึงความรักนะครับการคู่กันนะครับและตาเดียวนะครับคือการแตกกระสานสร้างเซนของชาวไทยทรงดำที่อพยพมานะครับซิ่นตัวนี้เราเรียกว่าซิ่นลายแตงโมนะครับสินตามีจะนุงกินง้ายสินตาลายจะนุงกินเหล่าสินตาเป่าตีนจกไร้สนก็มีพระซิ่นไทยทรงดำมี3ชนิด ซิ่นตามีนะครับเป็นลวดลายเยอะสีดำแดงไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับซิ่นตาลายก็คือซิ่นตัวนี้แล้วก็ซิ่นตาเป้าอันนี้คือยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ
พี่ปอนแล้วผ้าขาวม้านี่เขาไว้ทำอะไร
นะครับในส่วนของผ้าขาวม้านะครับผู้ชายจะพาดผ้าขาวม้าผู้หญิงจะพาดผ้าสบายเวลาออกไปอินกรฟ้อนแคนหรือว่าลงข่วงนะครับชาวไทยทรงดำจะมีการละเล่นอย่างหนึ่งในช่วงเดือน5 เมษายนนะครับคือการอินกรฟ้อนแคนนะครับหนุ่มสาวไทยดำนะครับจะชวนกันมาร่วมลงข่วงนะครับเพื่อลำแคนแล้วก็เป็นการหาคู่ไปในตัวการจีบกันนะครับผู้หญิงก็จะพาดผ้าสบายมาผู้ชายก็จะพาดผ้าขาวม้ามานะครับผู้หญิงนะครับชอบผู้ชายคนไหนนะครับก็เอาผ้าสบายไปคล้องคอผู้ชายคนนั้นนะครับผู้ชายก็เอาผ้าขาวม้าเนี่ยไปพาดบ่าผู้หญิงคนนั้นเป็นการจับจองนะครับแล้วก็ยังเอาไปเช็ดหน้าเช็ดเหงื่อได้นะฮะ
แล้วทำไมทรงผมถึงเป็นอย่างนี้อะคะ
นะครับชาวไทยทรงดำนะครับผู้หญิงจะมีทรงผมที่เป็นบ่งบอกถึงอายุสถานภาพวัยวุฒินะครับทั้งหมด8ทรงด้วยกันนะครับเริ่มตั้งแต่อายุ10ขวบนะครับทรงเอื้อมไหล่ผมยาวปะบานะครับคล้ายๆกับทรงนักเรียนนะครับอันนั้นคืออายุตั้งแต่10ขวบขึ้นไปเอื้อมไหล่สับปิ้นผมยาวขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับจะสับผมมาที่ท้ายทอยนะครับจุกตบ หางนกกระแลนะครับหางนกกระแลแล้วก็ จุกตบคล้ายๆทรง ดังโงะ นะครับหักทบไว้กลางศีรษะนะครับขอดกระต๊อกนะครับขอดกระต๊อกเป็นการผูกผม นะครับปล่อยชายผมออกด้านขวาขอดซอย นะครับขอดซอยจะเป็นคล้ายๆปั้นก้าวตวงนะครับแต่จะไม่มีตวงนะครับแล้วก็ทรงปั้นก้าวตวงนะครับทรงปั้นก้าวตวงเป็นทรงผมของหญิงไทยทรงดำที่อายุ 20 ปีบริบูรณ์นะครับใครที่ทำทรงนี้นะครับแสดงบ่งบอกว่าเป็นสาวเต็มวัยนะครับพร้อมที่จะมีสามีนะครับแล้วก็ทรงสุดท้ายนะครับคือทรงปั้นก้าวโต๊ะ นะครับเป็นทรงผมที่ใช้ในการไว้ทุกข์ให้กับสามีนะครับในเวลา1 ปีนะครับหลังจากสามีเสียชีวิตนะครับในช่วงที่สามีเสียชีวิตนะครับศพยังอยู่ที่บ้านผู้หญิงไทยทรงดำจะไม่ปั้นก้าวนะครับจะปล่อยผมนะครับปล่อยผมสยายและผูกไว้ที่ท้ายทอยคล้ายๆกับ สองคนนี้นะฮะก็คือการผูกผมไว้ทุกข์ให้กับสามีพอเผาศพสามีเสร็จเรียบร้อยนะครับชาวไทยทรงดำก็จะรวบผมขึ้นมาเรียกว่าปั้นก้าวโต๊ะนะครับแต่จะไม่ยกตีนผมนะครับแล้วก็ไม่มีตวงนะครับเป็นการไว้ทุกข์ให้กับสามี นะครับ
ครับแล้วนอกจากชุดที่พวกเราได้ใส่แล้วนี้มีชุดอะไรอีกบ้างครับ
ก็จะมีอีกหลายชุดเหมือนกันนะครับอย่างชุดของน้องคนนี้นะครับการที่ใช้ผ้าสบายสีดำมาคาดหน้าอกเนี่ยบ่งบอกถึงการมีสามีแล้วนะครับแต่ถ้าเรายังเป็นสาววัยรุ่นยังไม่มีสามีนะครับสบายที่ใช้คาดหน้าอกเนี่ยจะเป็นสีสันสวยงามนะครับพึ่งบ่งบอกว่าเวลาผู้ชายผ่านไปผ่านมาจะเห็นว่าอ่ะผู้หญิงคนนี้ยังไม่มีสามีหรือว่าผู้หญิงคนนี้ยังเด็กอยู่นะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของชุดในพิธีกรรมนะครับชุดพ่อมดชุดแม่มดนะครับแล้วก็จะมีชุดที่ใส่ในเวลาที่พ่อแม่เสียชีวิตนะครับเป็นชุดเสื้อโต๊ะนะครับเป็นชุดไว้ทุกข์นะครับแล้วก็ยังจะมีชุดของลูกเขยลูกสะใภ้ในโอกาสพิเศษอีกโอกาสหนึ่งนะครับ
ค่ะวันนี้เราก็ขอขอบคุณพี่ปอนนะคะ ที่มามอบความรู้ให้กับพวกเรานะคะ
ขอบคุณครับ
และเราก็ได้มีของที่ระลึกมามอบแทนคำขอบคุณนะคะ
ค่ะวันนี้เพื่อนๆรู้สึกยังไงกับการแต่งกายเป็นชาวไทยทรงดำจ๊ะ
พอได้แต่งกายครับก็รู้สึกแปลกใหม่มาก เราไม่เคยได้ใส่ชุดแบบนี้กันมาก่อนนะครับ พอได้ใส่ก็รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของชาวไทยทรงดำจริง ๆ นะครับ
ค่ะมันนี่ก็ขอขอบคุณศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีขอขอบคุณ อาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์รัตนพรปรีดาศักดิ์ขอขอบคุณพี่ปอนที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ คนลาวคนไทยทรงดำนะคะแค่นี้หรอก
ขอบคุณครับ
สุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆ ให้ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมของไทยไว้ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนหรือแห่งใด เราก็ควรรักษาให้คงอยู่สืบไป เป็นมรดกตกทอดของไทยเราตราบนานเท่านาน